รู้ว่าเธอไม่เคยสน รู้ว่าเธอไม่เคยรัก ไม่แค่ความรู้จัก กับฉันสักเท่าไหร่ ต้องเจ็บอีกกี่ครั้ง ต้องช้ำสักแค่ไหน หัวใจ ฉันมันชินชา แต่ฉันคนนี้ยังไม่มีความกล้า หลับตา แล้วเดินจากเธอไป เจ็บแต่จบ ไม่รู้ต้องทำไง เจ็บแบบนี้ไม่นานก็หาย เจ็บบ่อยๆคงช้ำถึงข้างใน ปวดแบบนี้ตลอดไป ไม่รู้จะรักษาหายหรือเปล่า